สวัสดีครับฮียเีกุ้งผมชัดนะครับวันนี้มีคําถามจะมาถามเฮียว่าทําไมถึงมีการเรียกเก็บเบี้ยประกันเพิ่มในภายหลังครับเหตุผลที่มีการเก็บเบี้ยเพิ่มในภายหลังรถที่ต่ออายุไปแล้วบางบริษัทยังไม่สามารถตรวจสอบดูว่ารถคันนี้เนี่ยนะมีเกิดเหตุเพราะฉั้นเวลาเกิดเรื่องขึ้นมาเขาให้กรมธรรม์มาแล้วแล้วก็มาตรวจสอบทีหลังว่ารถคันนี้เนี่ยนะมีเกิดเหตุ ก่อนประกันหมยอายุแล้วก็เป็นฝ่ายบำมาญด้วยทําให้บริษัทเสียหายบริษัทก็จะเก็บเบี้ยเพิ่มกับรถคันนั้นอันนั้นถือว่าเป็นเรื่องปกติเลยครับแล้วกรณีหนึ่งนะครับนะกรณีที่คุณไปเพิ่มอุปกรณ์อย่างเช่นคุณไปเพิ่มอุปกรณ์ติดตั้งแก๊สมันก็ทำให้มีการเสี่ยงภัยมากขึ้นนะคุณก็แจ้งบริษัทประกันภัยว่าคุณติดตั้งแก๊สชุดนี้สามหมื่นสงสมมุติะบริษัทก็จะคำนวณเบี้ยวว่าถ้าเกิดติดตั้งแก๊สตรงนี้ออกมาเนี่ยนะมันก็จะมีการคุออ้ เบีย้ยก็จะถูกเพิ่มขึ้นเลยครับเพราะนั้นนี่คือเหตุผลที่บริษัทเก็บเบีย้ยเพิ่มหลังที่กรมธรรม์ออกแล้วนะก็คือบริษัทตรวจสอบแล้วว่ามีเคมหรือมีการติดอุปกรณ์เพิ่มขึ้นมาเช่นติดตั้งแกส๊สอุปกรณ์แก๊สทุกอย่างก็จะมีผลคุ้มครองต่อเนื่องไปเลยครับโอเคขอบคุณนะครับสวัสดีครับผมทําได้คุณก็ทําได้ครับ